สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาไฮ่มานาครับพี่น้อง มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาแหละครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ ประมาณหกโมงครับผมตะเวนขึ้นละ สวยๆจังหน่อยครับเนี่ยมาเบิ่ง รอบมาหน้าเป็นสั่นละครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่าน้ำ น้ำไหลอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับน้ำเขาเจ้าเป่งมาเรื่อยๆ ครับผมบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เขาเกี่ยวแล้วครับพี่น้อง ครับให้พี่น้องเห็น กันนี้ก็สิเป็นเฟื่องเน่าครับพี่น้องมาที่นี่เพราะว่าเฮา มีน้ำขัง นี่ครับผมล้อมหัวไว้ครับพี่น้องล้อมหัวไว้ ผมเอาไม้มาล้อมไว้ครับเพชรเป็นหัว ล้อมสระเลย ครับล้อมหัวหรือว่าล้อมรั้วนี่ครับพี่น้อง ใช้ อุปกรณ์จากธรรมชาติทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง <laughs> ผมเฮ็ดเด็กเอา ไม้พวกยูคามันเต้ตายครับมามัด มัดด้วยนะครับ พวกเครือไม้ครับพี่น้องเฮ็ดกัน งัวกันควายลงมากินน้ำมาเล่นน้ำครับพี่น้องเพราะว่า ปีนี้สิกักน้ำไว้แล้วก็ เขาเอิ่นว่าไงครับพี่น้องสิ บ่เอาปลาขึ้นครับพี่น้องให้มันเพราะว่าเดี๋ยวมันแหลงมันสิบ่มีปลาน้ำให้หน้าย่ำ ย่ำเขาเอิ่นย่ำหนา ฝนหนานั่นปีหน้าครับพี่น้องนี่ครับ ก็ให้มันปลามันแพร่พันธุ์อยู่ในสระนี่ครับพี่น้อง กะว่าเอาสิบ่ต้องน้ำเลยครับพี่น้องน้ำมันจังบ่บก นี่ครับกัน ครับพี่น้องเพิ่นเอางูเอาควายมาเลี้ยงบ่ให้เพิ่นเอาน้ำเอาปลาขึ้นมากินครับพี่น้อง ล้อมไว้จังซี่ละ เพราะเขาต้องการให้มันเป็นแม่พันธุ์ปีหน้าครับพี่น้องแม่พันธุ์เพาะพันธุ์ปีหน้า ซุ่มใดมันมันหลอดกันมันลงไปในสระนี่ครับพี่น้อง เนี่ยครับมือผมมาล้อม ล้อมเป็นแบบรั้วล้อมอย่างดีได้ครับพี่น้องใส่เครื่องไม้มัด นะครับใส่แบบวัตถุดิบเขาเอิ่นว่าจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยครับพี่น้องนี่ เห็นว่าเบิ่งปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวบไดพาพี่น้องมาลุ่นปลา หลอบโดนละสิมีบ่พี่น้อง นะครับ เอาซุปไว้ เป็นจังไดล่ะพี่น้อง มีปลาบ่ พี่น้องมีอยู่ด้วยครับ อืม ปลาคอพี่น้องปลาคอ มีปลาคอ โอ้ปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องหลังนี่ กับปู โอ้ยปลาคอตัวตัวไข่อยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งหลังผุนครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังผุนว่าจะเป็นยังไง ปลาไหลอยู่เด้ครับพี่น้องมันลงมาร่วมกันในสระผมล่ะ มาเรื่อยๆ <laughs> มาเรื่อยๆหลังนี่สิเป็นยังไง ครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดล้อมรั้วล้อมหยังไว้เลย ใช่แบบรอบธรรมชาติแหละครับพี่น้อง มัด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 เดี๋ยวเครื่องใหม่ คือบนละพี่น้องล่างนี่เหมือนกันนะ แย่นี่ปลาบ่ค่อยเข่าได้พี่น้อง โอ้ ได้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 พี่น้องเขามาอยู่เขามาอยู่ โอ้หลังนี้ปลาคอคือกันครับพี่น้องหลังนี้สองตัว เอาเอาเอาเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว่า เนี่ยพบปนพบแกงบ่ อ่าพี่น้องเบิ่งหลังอีกก่อน นี่ครับพี่น้องโอ้ ตัวไข่อยู่ได้พี่น้อง นี่ครับมีปูน้ำครับพี่น้อง หลังนี้เขาปูเขาป่า เอาเอา หลังต่อมา ยุ่งหลายหลายพี่น้อง ปีนี้โอ้ยผมก็เงืดยุ่งกัน โอ้นี่ครับพี่น้องตัวป่า มามามา นี่ครับพี่น้องสอง ปลาตัว นี่สามตัวพอดี ในการอยู่พี่น้องนี่ ครับหากินง่ายๆ ดักไว้ตัวใดมันลงกับพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง นะพี่น้องผมมาหาเลาะเบิงหนูครับพี่น้อง สิมีหนูบ่ หาเลาะเบิงหนู ข้ามีเขาเอิ่นนะข้ามีหนู ข้ามีข้องมันพี่น้อง นะครับ หาเลาะเบิงหนูน้ำนา โอ้ยพี่น้องตายแต่ยุง <laughs> หนู ข้องหนูข้องหนูบ่มีนะแต่ยุงบัดทีนี้เออ ยุงหลายแฮง เบิ่งหนูตอนจะเช้ามันจะสิสัตว์ครับพี่น้องข้องมันแล่น แต่ว่ามันบ่เห็นได้เดี๋ยวนี้ <laughs> บ่มี บ่มีข้องเลยครับพี่น้องเป็นเป็นตะมีครับพี่น้องนี่ปลานี่ โอ้พี่น้องหนูกับบ่มียุงหลายแห้งครับพี่น้องโอ้ย มองปลานี่แห้งครับ พี่อันนี้แตกยั่วอยู่ครับพี่น้อง โอ้โอ้มันจะยุง มองนี้บ่มีหนูเลยครับพี่น้อง อ่าพี่น้องไปเบิ่งเลาะนั่น เลาะนี่เป็น ปีมันมีครับพี่น้องปีนี้สิมีบ่ นี่แกเนี่ยมันเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆเป็น เป็นโพนหน่อยๆครับพี่น้องเนี่ย กูปีมีได้ครับ ปีนี้สิมีบ่ โอ้ย หนูไม่หายากอีหลีครับ ปีนี้ย่านจ้อยจัดอยู่พี่น้อง บ่เห็นจักคอง ปีเนี่ย มองนี่ มันสิมีครับพี่น้อง สิมีหนูมาขวดอยู่นี่ ปีนี้ ปีนี้บ่มีตัวนี้ บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่เห็นเลย <laughs> เอ้ยพี่น้อง บ่มีอีหลีตัวนี่ ปีเลาะนี่นะครับพี่น้อง บ่พลาดเด้ ต้องมีครับ นี่ปีนี้แหละบ่มี ปีนี้แหละบ่มีเลย เออ อ่ะพี่น้องบ่มีกะ เดี๋ยวจังไปหาใหม่ครับพี่น้องหนู เฮาก็ได้ปลาอยู่ดอกครับพี่น้องมื้อนี้สามตัวครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งผลงานกันครับนี่ครับบรรยากาศ ท้องทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องอ่ะ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผมเหมือนบ้าน พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหน้ามาเบิ่งเขาเอิ้นเนี่ย มาเบิ่ง รอบแล้วก็ ผมมาหาเลาะเบิ่งหนูนำครับพี่น้องเลาะเบิ่งหนูนำ นำตรงไฮ่ตรงหน้าครับเลาะเลาะหน้าว่าสิมีหนูบ่ บ่มีครับ ปกติคุปีมีครับหน้าผมปีนี้บ่มี <laughs> บ่มีเลย บ่มีจักคล้องบ่มีจักขวยบ่มีจักหู บ่เห็นหนห้อยกัดคงกัดเข่า แต่ว่าเข้ากับได้ปลาอยู่ครับพี่น้องมันเขาได้ปลาสามตัวปลาคอก็ได้ป่นอยู่พี่น้องก็นี่ครับ เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับมื้อนี้ก็มาให้มาหน้าแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำเพราะว่าเลาะเบิ่งหนูนำพี่น้องว่าสิมีหนูบ่ บ่มี อึดคักพี่น้องหนูปีนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งช่วง ช่วงปีนี้สิได้หนูจักโตครับพี่น้อง หายากแฮง กะ <laughs> สิพยายามหาหนูให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับพี่น้องหาใส่หนูใส่หนูเพราะว่า ว่าเบิ่งเลาะหน้าก็บ่มีเอ้าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง <coughs> ว่ากันใหม่ กะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆคือเก่ากับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ